สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาที่จังหวัดหนองบัวลำพูเนาะ พอดีมีญาติเสียชีวิต ว่าจะไปงานหนองคายจะได้ไปหรือเปล่านี่นะ
สักดาเขาเก็บ
เว
ไม่นะสักดา
มา ที่ หนองบัวลำพู
นี่นี่นี่ลานี่นะดอกไม้นะ เนี่ย เอาดอกขาวๆเดี๋ยวเอาดอกมันหาคู่ หาคู่หาคู่ เข้ากับติดช่อ
บทุบก็ได้เดี๋ยว
เออเอาดอกงาม
ระเบียดต่อไปข้างในเหมือนเน่า เอายกไก่ขึ้นมาก่อน
ๆยกยกกายแต่จริงเลย เอา นี่ร้อยมือ นี่ร้อยมือ
เดี๋ยวแป๊บนึง คลิปอยู่ ตอนนี้มาช่วยงานนะทุกคนช่วยงาน โอ้ยงานเรือน ญาติเสียชีวิตอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะโอ้ว่าจะไปงานหนองคายไม่ไป ช่วยงานศพก่อน มาแต่เมื่อคืนนี้ไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอน
นี่ก็มาช่วยงาน
คืนเนี่ยไปวัดบอกไม่นอนเนี่ย
มาแต่เมื่อคืนนี้นะโอ้ ยังไม่ได้นอนถึงตอนเช้าเลย โอ้ยมาจากนครพนมมาถึงหนองบัวลำพู ตอนนี้ก็ถึงบ้าน เป็นที่เรียบร้อยนะ หิวนอนมากเลยตอนนี้นะ เช้าก็ไปเอา ลงศพอยู่วัดแล้วก็ ตากวน
อันนี้ผมพูดเลยสิ
ใส่แต่ค่อยๆนั่นเอาออกไปไว้สถานที่บ่ได้บ่ได้ที่ พูดให้เงี้ยสิ
อันได้ คนไหน บอกมึงไป มันไม่รู้หรอกไม่อยากรู้
รู้
ไปไปซื้อเอาเทียนไว้มา ซื้อไว้หลายคนด้วย มึงให้ความมึง
ที่ลูกแปลวอยู่ว่าเอา
มันใครใครซื้อเทียนนี่ซื้อได้
ทำงานกันครับทุกคน พี่โย เป็นไงบ้างเดินทางวันนี้
ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่ได้นอนเลย
จะหลับกลางอากาศ
ยืนก็จะล้มแล้วง่วงนอนมากตอนนี้
เอาพี่ไส้เสื่อย
หมานี่ก็งงอยู่มันจะกูจะไปที่ไหนดีวะ ส่วนนี้ อ่าครับทุกคนตอนนี้หลังจากที่เรากลับจาก บ้านญาตินะครับ เอ่อ กะเกียมงาน ศพว่าเมื่อวานนี้ญาติเสียชีวิตนะครับที่จังหวัดหนองบัวลำพู
ดูรู้ป่ะ เราไม่ได้มิกลง
ฮะ
มิก มิกเสียงอะ
ไม่ลงเลย
ไม่ได้ลงสักอันหนึ่งสวัสดีครับเช่นเคยครับผมไปเมื่อเช้าไปช่วยงานมานะครับเดี๋ยวนี้เราก็ออกไปหาตังค์กันต่อเนาะเพราะชีวิตมันคือการ
ครับผม
ขับเคลื่อนด้วยเงินตา
อ่า
อ่าชั่วโมงนี้ เราต้องไปหาเงินมา
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายที่ทางหลวงชนบท
หาทำทุนเพื่อจะเราไปหาปลาทำคลิปให้ดูใหม่
ครับผม
อ่าเอาทุนเพื่อจะไปหาซื้ออุปกรณ์ซื้อของกินของอะไร เพื่อไปทำคลิปทอดแห่วันแห่ให้ดูกันอีกนะ
เหมือนเดิมนะครับ ชีวิตที่อยู่กับรถนะครับ นอนไม่ถึงห้านาที
ไปอีกแล้ว
ไป เพื่อเราจะหาเงินมาซื้อไส้หมูย่างนะครับ
อ่าทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันอีก
ครับผม
ช่วงนี้ก็ทุนน้อยนะครับอ่าเดี๋ยววันไหน YouTube แตก
เลี้ยวซ้ายที่ทางหลวงชนบท
ผ่านเยอะ อ่ามีสปอนเซอร์เข้ามาเราจะทำให้ดีกว่านี้เราจะทำคลิปฮาให้ดู
ผม
อ่ายังมีคลิปฮานี่เราก็คลิปแบบว่า เผื่อวันเผื่อเอาคลิปธรรมดาธรรมดาก่อนเนาะ
ครับผม
คลิปหาปลาทำงานกันก่อน ช่องพานไม่ได้เดี๋ยวทำทำคลิปฮาๆกันเลย
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ตอนนี้ก็ซิริก็พูดแทรกตลอด <laughs> ยังไม่ได้ปิดซิริ โอเคครับเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดหนองคายนะครับเพื่อไปงาน วัด ขายของเหมือนเดิม อันนี้ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวขวา
วอร์มรถนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลย อ่าเราจะยกล้อแล้วนะครับ
เราจะไปนอนบนศาลาครับ เนี่ยศาลาเนี่ยเราเรา
เลี้ยวขวา
ไปวัดก็ กิน อาหารโรงทานเหมือนเดิมทุกคน
ลุงแจ้งดูไปนี่เป็นไงนะ
อะไรนะ
แจ้งดูเข้าไปเนี่ย
หยุดเข้าไปนี่ล่ะ
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
อ๋อสงสัยต้องปิดซิริก่อนละ โอเคครับทุกคน เอาไปเอาเป็นว่าเจอตัดภาพไปตอนที่ถึงจังหวัดหนองคายนะครับที่งานวัดโอเค อ่าทุกคนตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วนะ อยู่ที่วัดจำปา จำปาทอง โอ้เจดีย์ใหญ่สวยงาม นี่กำลังจะตั้งร้าน โอ้ มาถึงงานแล้วก็คงจะ ไม่รู้จะได้ ขายของหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยเคลียร์ปัญหาอยู่เนี่ย อืมวัดสวยเด้ทุกคน โอ้นี่ดูดู เจดีย์พญานาค หนองคาย โอ้จุดขายแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาทุกคนถ่ายดูเจดีย์นะ ไปเบิ่งเจดีย์กันเนาะทุกคน โอ้เจดีย์ศาลาใหญ่เลยนี่นะ โอ้ พญานาค สวยงาม สวยงามทุกคน แคมคลองด้วย ถ่ายดูบรรยากาศรอบๆเลย โอ้ ดูสิ โอ้พี่แต่ว่าดูไปดูมามันก็อลังการงานสร้างนี่เนี่ย เพราะว่ามันนี่ไง ติดริมแม่น้ำโขงนะวัยรุ่นเยอะนะเขาจะมากราบไหว้เจดีย์อะไรเนี่ยพญานาคเนี่ย โอ้ผมว่างานนี้งานใหญ่นะพี่ไม่เล็กนะ
ไม่เอาหรอกน้ำไม่เดียว
ร้านค้ามีกี่ร้านนะ
ถ้าเกิดเราลงคู่เขาอะเราไม่ได้ตังค์หรอก ไม่ได้น้ำโค้งนะ
น้ำโขง
ใช่ไงเขาขุดอยู่ เป็นเหมือนบ่อใช่ปะ
ใช่ โอ้ลองถ่ายดูก่อน สวยงามมากเลยนะพี่ โอ้พี่ วิวดีด้วยนี่นะ นี่วัดใหญ่นะพี่ไม่ใช่เล็กๆนะ โอ้งานประจำปีใหญ่นะพี่นี่นะ พี่โย ใหญ่จริงๆนะนี่ไม่ได้เล็กนะเนี่ย ดูทุกคนเจดีย์ป๊อดสวยงามมาเลย เจดีย์พญานาค ดูแม่น้ำโขงเลย โอ้โหพี่ ไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
ไม่ดูไม่ได้ดูอย่างนี้ลุง ไม่ดูวัดใหญ่ไม่ใหญ่ดูวัดแค่ชุมชนมันอยู่ใกล้เราไหม
อันนั้นก็ใช่แต่ว่าคนต้องมาเยอะแน่ผมดูจากสถานการณ์เนี่ย เพราะว่าหนองคายเนี่ยมันจุดศูนย์รวมพญานาคเลยเนี่ยคนเขาศรัทธาเลย
ขนาดราคาที่บอกข้างหน้ายังบอกคนไม่เท่าไหร่
วันงานจริงๆเนี่ยต้องเยอะแน่แหละผมว่า
คนเนี่ยมันเยอะแต่มันจะไม่เล่นเลย ไม่มีร้านลง
แถวนี้ร้านอะไรเนี่ย โรงทานแล้วเนี่ย โอ้ทุกคนสวยงามเลย โอ้ระฆังคล้องใหญ่ คล้อง นาคราช สวยงามจริงๆเลย เดี๋ยวจะถ่ายทุกคนดูดิ บริเวณวัดจำปาทองนะ นี่เจดีย์กลางน้ำ โอ้นี่ทุกคนเบิ่งเลย สวยงามจริงๆเลย อุ้ย เราจะถ่ายให้ดูมุมไกลนี่ เจดีย์ใหญ่ นี่ทุกคนเจดีย์กลางน้ำใหญ่มากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคน ถ่ายให้ดู ความสวยงามของวัด เดี๋ยวผมจะจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวต้องขอตัวไปทำงานก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ